สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาวิเคราะห์ธุรกิจอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อของแบรนด์ เค เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ไก่ทอดที่มีมากกว่า หกร้อย กว่าสาขาในไทยค่ะ อย่างแรกที่จะมาทำการวิเคราะห์กันนะคะ คือโครงสร้างขององค์กรค่ะ ซึ่งก็ดำเนินการเป็นปกตินะคะ จะมีตั้งแต่เจ้าของธุรกิจลงมาจนถึงผู้จัดการร้าน แล้วก็รองผู้จัดการ แล้วก็แบ่งย่อยออกเป็นพนักงานตามในส่วนของแผนกต่างๆค่ะ สำหรับการพัฒนาและประเมินโอกาสทางธุรกิจนะคะ ดิฉันคิดว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่สามารถเจริญเติบโต และสามารถพัฒนาต่อไปได้ เนื่องจากการใช้ชีวิตของคนปัจจุบันนะคะ ก็จะแบบอาหารการกิน การพัฒนาและประเมินโอกาสทางธุรกิจนะคะ ดิฉันคิดว่าในส่วนของธุรกิจนี้สามารถพัฒนาต่อยอดไปอีกได้ไกลมากค่ะ เพราะว่าอาจจะทำควบคู่กับการ Delivery ที่เข้ากับยุคสมัยนี้ แล้วก็ความสะดวกสบาย และในเรื่องของรสชาติที่เป็นมีความมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนทุกวัยสามารถรับประทานได้ ก็จะมีโอกาสทำให้ธุรกิจนี้แบบอยู่นานขึ้น ในด้านของการพัฒนาหรือต่อยอดธุรกิจที่เป็นธุรกิจอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ ดิฉันคิดว่าสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆแบบยั่งยืนค่ะ เพราะว่าอาจจะด้วยในเรื่องของรสชาติมาตรฐานที่ซึ่งมีการสามารถพัฒนาต่อไปได้ ทำให้ธุรกิจนี้ค่ะ และในด้านของความคิดสร้างสรรค์นะคะ โดยการจัดโครงการภายใต้ชื่อโครงการว่า เค เอฟ ซี Community Hero ซึ่งเป็นโครงการที่นิสิตหรือนักศึกษาก็ได้นะคะ จะสามารถนำปัญหาของชุมชนต่างๆ เข้ามาแก้ไขโดยการครอบคลุมด้วยหัวข้อหลักๆภายใต้ของโภชนาการและอาหารค่ะ ทั้งนี้ในความคิดสร้างสรรค์ของทางแบรนด์นะคะ ก็จะมีผลประโยชน์กับตัวกลุ่มลูกค้าแล้วก็นิสิตนักศึกษาที่คิดค้นโครงการขึ้นมาเสนอค่ะ เพราะว่าโครงการนั้นนะคะจะต้องเป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงในชุมชน ครอบคลุมทุกพื้นที่ แล้วก็สามารถใช้ได้กับในสถานการณ์จริงๆในทุกๆที่ได้ค่ะ ในด้านของการบริหารเงินทุนนะคะ ก็จะบริหารในรูปแบบของ Refranchise ค่ะ ซึ่งจำนวนเงินที่ได้จากการบริหาร Refranchise นี้นะคะ ก็จะ ไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบพันธมิตรคู่ค้า แล้วก็ผู้ขยายสาขาให้ด้วยค่ะ เพราะว่า เงินที่ได้จำนวนนี้นะคะ กิจการก็จะเอาไปลงทุนพัฒนาสินค้าบริการต่อๆไปค่ะ แล้วก็พันธมิตรคู่ค้านะคะ ก็ยังคงได้ผลประโยชน์จากยอดขายและกำไรของทางร้านแบบปกติค่ะ ในด้านการมีส่วนร่วมของสังคมและชุมชนนะคะ โดยทางแบรนด์ เค เอฟ ซี ของเขานะคะ ก็จะได้มีการจัดสรรงบประมาณในสัดส่วนต่างๆ เพื่อไปช่วยเหลือเด็กที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารหรือว่าอาหารขาดแคลนนะคะ แล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้น้องๆนักเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่นั้นๆ เพื่อให้เขาไปต่อยอดและสามารถพัฒนาเป็นอาชีพภายในอนาคตของเขาได้ค่ะ ทั้งนี้ในโครงการของการช่วยเหลือชุมชนและสังคมนะคะ ก็ยัง ภายในประเทศแล้วก็ยังมีต่างประเทศค่ะ ยกตัวอย่างเช่นโครงการ ซี เอส อาร์ ในประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในเมืองมาลาบอนค่ะ ต้องกล่าวก่อนว่าเมืองมาลาบอน ในฟิลิปปินส์นะคะ มีภูมิประเทศในของตัวของเขาเป็นที่ เกาะกลางน้ำค่ะ ซึ่งตรงนั้นจะมีผู้สูงอายุอาศัยอยู่จำนวนมาก ซึ่งไม่สะดวกแก่การมาหาเครื่องอุปโภคและบริโภค ทาง เค เอฟ ซี นะคะ จึงได้มีการจัดรถสะเทินน้ำสะเทินบกที่สามารถส่งไก่ไปถึงยังผู้บริโภคได้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่คิดราคาของสินค้าด้วยค่ะ คือว่าพูดง่ายๆคือเป็นการแจกจ่ายและช่วยเหลือให้กับชุมชนจริงๆค่ะ ในด้านระบบงานขายของธุรกิจ เค เอฟ ซี นะคะ ดิฉันก็จะขอยกตัวอย่างเป็นระบบการขายของเขาจริงๆนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการจัดการข้อมูล สอง การสั่งซื้อ การรับชำระเงิน รวมไปถึงสุดท้ายค่ะ การออกรายงานค่ะ ซึ่งการจัดการข้อมูลของเขานะคะ ดิฉันจากการวิเคราะห์คิดว่าเป็นการจัดการที่ดีค่ะ เพราะว่า สามารถจัดการระบบได้ทั้งหมดไม่ว่าธุรกิจนั้นจะมีทั้งหมดกี่สาขา ก็จะสามารถจัดการได้ในแบบรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีข้อมูลรายการอาหาร ข้อมูลกลุ่มลูกค้า แล้วก็ข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งเขาทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ในการสั่งซื้อนะคะ การบันทึกข้อมูลรายการสั่งซื้อ หรือการคำนวณรายการที่สั่งซื้อนะคะ ของเขาก็จะมีเป็นการระบบมาก คือจะไม่มีขาดเกินหรือตกหล่น การรับชำระเงินนะคะ ก็จะเป็นการออกใบเสร็จที่มีเลขที่ใบเสร็จถูกต้องเรียบร้อย ลูกค้าสามารถดูแล้วเกิดความสบายใจได้ค่ะ แล้วก็ราคาชัดเจนไม่มีการผิดพลาดค่ะ นอกจากแบรนด์ เค เอฟ ซี นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นที่น่าจดจำนะคะ ของทางร้านก็จะมีสโลแกนค่ะ คือ เค เอฟ ซี So Good ซึ่งสื่อความหมายง่ายๆเลยค่ะ ให้ลูกค้ารู้สึกดีถึงรสชาติของอาหารที่เขาผลิตออกมาให้เรา แล้วก็มีความอบอุ่นในด้านของบริการของทางร้านด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ ธุรกิจที่ยั่งยืนนะคะ ก็จะต้องอยู่ภายใต้ความพึงพอใจของลูกค้าด้วยค่ะ เพราะว่า เมื่อลูกค้ารู้สึกพึงพอใจในสินค้าของทางแบรนด์นั้น ก็จะเกิดความรู้สึกไว้ใจ แล้วก็ทำให้สามารถมีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น พัฒนาต่อยอดได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ธุรกิจยั่งยืนได้ค่ะ